ค่ะ เชิญพบกับหมู่บ้านกรุงไทยนะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ 54 ตารางวาเนาะ อยู่ซอย 19 นะคะ บ้านหลังนี้ต่อเติมหลังคา ที่จอดรถ มีปั๊มน้ำแท้งน้ำนะคะ ปูกระเบื้องรอบบ้านนะคะ อันนี้ค่ะ บรรยากาศเงียบนะคะที่นี่ ค่ะ นี่ค่ะ ข้างบ้านจะกว้างมากนะคะ คือสามารถ ต่อห้องเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครมีครอบครัวเยอะหลายคนนะคะ แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านให้เนาะนี่ค่ะ มีเหล็กดัดมุ้งลวดพร้อมแล้วนะคะ ค่ะ บ้านรีโนเวทพร้อมอยู่ค่ะประตูไม้สัก อันนี้ก็เป็นประตูสไลด์เนาะเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะ ค่ะ บ้านทาสีฟ้านะคะ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ ก็ หน้าต่างรอบห้องเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ห้องนอนที่ติดกับหน้าบ้านนะคะ ห้องนอน อันนี้ห้องน้ำค่ะ ค่ะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะคะ ฝักบัวใหม่หมดค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องโถงเนาะ ห้องเก็บของ ได้ ส่วนนี้เป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัว มีเคาน์เตอร์ให้นะคะ มีซิงค์ล้างจานให้พร้อม ค่ะ พร้อมอยู่ค่ะ แล้วก็มีประตูออกหลังบ้านด้วยนะคะ สำหรับซักล้างค่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาหลังบ้าน ก็จะเจอโล่งๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ใหญ่ค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ